ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานขอนแก่นร่วมใจสู้ภัยโควิด -19 จัดสร้างเครื่องครอบเตียงความดันลบแก้ปัญหาเตียงเต็มส่งมอบให้กับโรงพยาบาลเชียงยืน
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นหรือเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อาดาไรมธุรพงศ์รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่นเปิดเผยว่ามทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนั้นขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องปฏิบัติงานอย่างหนักในวิกฤตการระบาดโควิด -19 ระลอกนี้มีผู้ป่วยและผู้เฝ้าระวังที่ต้องกักตัวในหลายพื้นที่ครอบคลุมทุกอำเภอจังหวัดขอนแก่นมทรอีสานไม่ได้นิ่งนอนใจได้ประสานขอความร่วมมือไปยังคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาเพื่อช่วยจัดสร้างนวัตกรรมและอุปกรณ์เครื่องมือที่บุคลากรทางการแพทย์จำเป็นต้องใช้เพื่อส่งมอบให้โรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลสนามและพื้นที่ขาดแคลนอาจารย์บุญยกิจอุ่นพิกุลผู้ช่วยอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่นได้ประสานคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญและเสียสละเวลามาช่วยสร้างพร้อมทั้งจัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นในการประยุกต์สร้างชุดครอบเตียงความดันลบจนได้ชุดครอบเตียงจำนวน3ชุดคณาจารย์คณะทำงานประกอบไปด้วยว่าที่ร้อยเอกสุนทรอนุภาพไพบูลย์อาจารย์ธวัชชัยสิมมาอาจารย์เขมวัฒน์อินทรวิเศษสังกัดคณะวิศวกรรมศาสตร์อาจารย์บรรลุเพียชินอาจารย์เอกราชชัยเพียอาจารย์ดร.สุบรรณผลกสิคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมจุดเด่นของชุดครอบเตียงความดันลบคือสามารถถอดประกอบและเคลื่อนย้ายได้สะดวกเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายโครงเตียงมีขนาด 2.5 x 1.3 x 2.10 เมตรใช้ท่อ PVC และพลาสติกแผ่นใสหนาเป็นพิเศษประกอบเป็นตัวโครงที่สามารถเคลื่อนย้ายและถอดประกอบได้ง่ายมีพัดลมดูดอากาศมาที่กล่องฆ่าเชื้อซึ่งตัวกล่องประยุกต์จากไวท์บอร์ดโครงอลูมิเนียมเหล็กฉากภายในกล่องประกอบไปด้วย Pre-filter และ HEPA filter ซึ่งถือเป็นหัวใจของการกรองอากาศมีหลอด UVC lamp เพื่อฆ่าเชื้อโรคและจุลินทรีย์ต่างๆว่าที่ร้อยเอกสุนทรอนุภาพไพบูลย์เปิดเผยว่าปัญหาเตียงเต็มในหลายโรงพยาบาลผู้ป่วยไม่มีเตียงไม่มีสถานที่รักษาตัวบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานด่านหน้าก็เสี่ยงรับเชื้อโควิด -19 จึงเป็นที่มาของการจัดสร้างและมีความยินดีที่จะเผยแพร่องค์ความรู้นี้ไปยังสถาบันการศึกษาและชุมชนที่ต้องการสร้างชุดครอบเตียงและสำคัญที่สุดอยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยรักและสามัคคีกันให้มากใครที่มีความรู้ความสามารถด้านไหนก็ขอให้ออกมาช่วยกันเป็นกำลังสำคัญให้พี่น้องคนไทยทุกคนปลอดภัยจากโควิด -19 ทัศนีเรืองวงวิทยางานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่นรายงาน
นักธุรกิจต่างชาติมองรัฐบาลจัดหาวัคซีนช้าไม่เพียงพอ ระลอก 3 หนักต้องรีบฉีดวัคซีนก่อนการผลิตลดจุดเศรษฐกิจนายสนั่นอังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าจากการที่ได้รับฟังความเห็นของนักธุรกิจต่างชาติ ซึ่งมีทั้งประเด็นเรื่องของปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคม ให้ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน คือการบริหารจัดการวัคซีนที่ล่าช้า ไม่เป็นไปตามกำหนด และวัคซีนไม่เพียงพอ รวมถึงการระบาดของโควิด-19 ระลอก 3 ที่รุนแรงกระจายไปทั่วประเทศและควบคุมไม่ได้ การเข้าถึงแหล่งทุนที่ลำบากทำให้ธุรกิจขาดสภาพคล่อง มีการว่างงานจนส่งผลต่อกำลังซื้อ และมองว่าข้อจำกัดและมาตรการที่เข้มงวดในการรับมือโควิด-19 ของรัฐบาล เป็นอุปสรรคต่อการลงทุนและประกอบธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยว ดังนั้นรัฐบาลจึงต้องเร่งระดมฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมมากที่สุด เพราะจะส่งผลทำให้แรงงานในภาคการผลิตติดเชื้อน้อยลง ทำให้การส่งออกของไทยในปีนี้ทำได้ดีขึ้น นอกจากนี้รัฐบาลต้องเร่งสนับสนุนสินเชื่อให้กับภาคธุรกิจ เพราะหากยังมีการระบาดต่อไปจนถึงเดือนหน้า จะยิ่งส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจมากขึ้น รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี